เคล็ดลับวิชาที่เจ็ดนะครับ ผมขอตั้งชื่อว่า ซ่อนตรงไหนก็หาเจอนะครับ ซ่อนตรงไหนก็หาเจอครับ เอ๊ะมันคืออะไร ลองมาดูกันเลยนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมมีอาคารอยู่นะ และในอาคารนั้นมีอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับ เยอะมากๆเลย และแน่นอนเวลาเราสร้างโมเดลถูกไหมเราก็อยากตรวจสอบใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง และมีอะไรบ้างเพื่อกันการผิดพลาดถูกไหมครับ หลายคนไม่รู้นะว่าเราจะตรวจสอบยังไงว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ปวดหัวมากๆเลยนะ อ่ะ ลองมาดูครับนะ ซ่อนอยู่ตรงไหนก็หาเจอ ทำยังไงครับ โอเค ในกรณีนี้นะครับ ผมอยากจะตรวจสอบว่าโต๊ะตัวเนี้ยนะครับ ชุดโต๊ะตัวเนี้ย เก้าอี้ตัวเนี้ย มันอยู่ตรงไหนบ้างในโมเดล วิธีการง่ายมากนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน component ขอย้ำนะครับ ต้องเป็น component เท่านั้น ไม่ใช่กรุ๊ปครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าคืออะไร เวลาสร้างชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้ครับ ถูกไหม คลิกรัวๆเพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวาออกคำสั่ง make group ไม่ใช่นะ make component ครับ แล้วก็ตั้งชื่อ อะไรก็ตามที่มี definition หรือนิยามเดียวกันมันจะเหมือนกัน ไปดูในชุด SketchUp Zero to Hero นะ แปดสิบแปด ตอนนะครับ อธิบายพื้นฐานละเอียดมากๆเลยนะครับ กด create ปุ๊บ เราก็ได้ component แล้วนะครับ อ่ะ ดูอีกทีครับ เข้าไปข้างใน component ครับ และไปที่คำสั่งครับ view component edit และกดโหมดที่ชื่อว่า Hide Rest of Model ครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะบอกเลยว่าว่าชิ้นงานของเราอยู่ตรงไหนบ้างในโมเดล จริงๆแล้วมันนับได้อยู่แล้วเนาะ component นะครับ โอ้โห ชีวิตดีๆ คลิกข้างนอกครับ ดูว่าอยู่ไหนครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ ผมทำงานวิศวกรรมของผมนะ ผมสามารถตรวจสอบและเช็ควาล์วเช็คท่อ เช็คอุปกรณ์ต่างๆ ผมได้อย่างรวดเร็วเลย และเทคนิคนี้ก็ใช้กับงานสถาปัตยกรรมได้นะครับสถาปนิกทุกคนควรรู้นะว่าเราสามารถตรวจสอบอะไรก็ได้อย่างรวดเร็วครับ ซ่อนอยู่ตรงไหนก็หาเจอ อยู่ใต้ผนัง จะอยู่ใต้บันได จะอยู่ใต้ฝ้า หาเจอหมด ขออย่างเดียวทำชิ้นงานให้เป็น component นะครับ และเราจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห อย่างง่ายดาย Hide Rest of Model นะครับ แต่ถ้าเราไปที่สั่ง View Component Edit ถ้าเราปิด Hide Rest of Model ครับ มันก็จะโดนบังแบบนี้ครับ View Component Edit Hide Rest of Model ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะโชว์ทั้งหมดเลยนะ ชีวิตดีๆ แต่ถ้าเราอยากจะเห็นตัวเดียวทำยังไง เฮ้ยแอบตรวจสอบเสร็จแล้ว มันบางว่ะ ทำยังไง เราก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งครับ ที่สามารถที่จะนะครับปิดได้ View Component Edit Hide Similar Component หลายคนไม่เคยคลิกตรงนี้เลยนะครับ มันคืออะไร Hide Similar Component ก็คือว่าถ้า Component มันเหมือนกันหมดนะครับ แล้วมันโชว์แบบนี้ครับ แต่อยากเห็นตัวเดียวครับ ด้านนอกครับ ไม่อยากเห็นเลยนะ กด Hide Similar Component เราก็จะเห็นตัวเดียวครับ และตอนนี้ครับ ถ้าเราปรับโหมดนี้ครับ ไม่ว่าเราจะกดอะไรก็ตามครับ เราจะเห็นตัวเดียว ตรงนี้ก็ช่วยได้ในกรณีที่เราต้องการเข้าไปแก้ไขหรือ edit แค่ตัวเดียว ไม่เช่นนั้นครับ เวลาทำงานแล้วเนี่ย โอ้โห มันก็จะโดนบังถูกไหมครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย มันโดนบังอ่ะ แบบเกะกะมากนะครับ เอาละนะครับ ซ่อนอยู่ตรงไหนก็หาเจอ และนี่ครับคือเคล็ดลับวิชาที่จะทำให้ชีวิตของเรานะ ดีๆครับผม